กาศค่ะ บรรยากาศม่วนซื่นโฮแซวพี่น้อง หลายคักลูกหลานบ้านตุกลุก โอ้ หลายแฮงลูกหลาน อันนี้มีแต่ลูกหลานบ้านเฮาเด้อ มีแต่ลูกหลานบ้านตุกลุกอ้อยต้อยพี่น้อง ตั้งหน้าก็สิแม่นไผแม่นเขยเด้อ ก็สรุปแล้วก็ลูกหลานบ้านเฮาคือเก่าจ้ะ อุ้ย หลายคักเว้ย ลูกหลานบ้านเฮา ผู้ใดได้บั้งไฟ ผู้ใดได้บั้งไฟแล้ว อยากจูดถวายอีพ่อปู่กะให้หัวหน้าทีมจูดให้เด้อ ผู้ใดบ่กล้าจูด มันเป็นประเพณีทางภาคอีสาน ประเพณีเดือน 5 ประเพณีเดือน 5 มาเลี้ยงบ้าน เลี้ยงบ้านอีพ่อปู่ ตัว เลี้ยงอีพ่อปู่ ไม่ คือเห็นไวแท้ทางนี้ <laughs> เลี้ยงบ้านพี่น้อง เลี้ยงอีพ่อปู่ หรือเลี้ยงดอนปู่ตา บุญเดือน 5 เบิ่งคางไก่ตัวบัดเป็นจังได ฝนฟ้าอากาศเป็นจังได สมัยโบราณไม่มีการพยากรณ์อากาศนะคะ จะดูที่คางไก่นะคะทุกคน มีแต่ลูกหลานบ้านตุกลุก มีแต่ไทบ้านตุกลุกอ้อยต้อย ต่างหน้าแม่นไผแม่นเขย สรุปก็เป็นลูกหลานบ้านเราเหมือนเดิมนะจ๊ะ นะจ๊ะ อีพ่อจำ อีพ่อจำ อันนี้ชาวบ้านก็ทยอยมาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือนำมาถวายแก่อีพ่อปู่นะจ๊ะ ตามประเพณีก็สิมีน้ำส้ม น้ำหวาน ไก่ ไก่ อันนี้ก็คืออีพ่อปู่เด้อ นี่อีพ่อปู่
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว
บรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ โอ้ ม่วนซื่นโฮแซวคักยังวะ หลายคนก็ซื้อบั้งไฟแล้วบ่กล้าจูดก็มาให้ผู้นำทีมนี่แหละค่ะ นี่ ผู้นำทีมจูดให้ <laughs> บั้งละ 5 บั้งละ 10 เออ ลูกหลานก็อยากเอาบั้งไฟมาถวายยามพ่อใหญ่เนาะ บ่กล้าจูดก็ให้ผู้นำทีมในหมู่บ้านนี่ละจูดให้พุ้นน่ะ สาม สอง หนึ่ง ไป
มุดดิน
330
ปวดแป้งขึ้นดีแต่ว่า
มุดดำแล้ว นี่ของคุณบ่นี่
เออ
ก็นี่แหละของคุณนี่
เล็กน้อยๆ แน่ๆ ซื้อแล้วก็ เออ เพื่อความปลอดภัยก็เลยมาให้หัวหน้าทีมจัดให้นะคะ อันนี้คือการถวายอีพ่อปู่เด้อ จุดบั้งไฟถวายอีพ่อใหญ่เฮา สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ โอ้ ตำ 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 โอ้ย บ่ลง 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 มันตำง่าไม้ ตำง่าไม้เนาะ สุดยอดอีหลีบั้งไฟแหม ขึ้นดีคัก แต่ว่าตำง่าไผ่
มันสุดยอด มันตำยอด
มันตำยอดบ่
ตำยอด
เออ โอ้ เด็กเล็กเด็กน้อยแล้วก็มาสืบสานประเพณี จุดบั้งไฟถวาย เอ้ย คือเสียงดังกว่าหมู่แท้วะ คือเสียงดังกว่าหมู่แท้เฮา
บักสายลุง
ไปพ่อตั้งศูนย์จะได้ตำตั้งงาไผ่
หัวทองอยู่ไหน คุณหัวทองอยู่ไหน
เสียงดังกว่าหมู่แท้วะ รับรองเลยว่าซั่นว่า ไป สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ สุดยอดว้า ขึ้นสูงคักแม่ง เสีย พุ่นน่ะ เออ สุดยอดมากเลย
ไฟหลอด
ประเพณีภาคอีสาน <laughs> อยู่นี่เสียงดังกว่าหมู่ <laughs> เออ ประเพณีภาคอีสานเฮาค่ะ มันเป็นวัฒนธรรมของชาวบ้านเด้ เลี้ยงบ้านเลี้ยงเมือง เลี้ยงอีหยังพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ่นล่ะ พร้อมสับเหล้าไหไก่โต ลูกหลานบ้านเฮาโฮมตุ้มกัน มาแล้วพุ่น มาแล้ว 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 ให้ลูกหลานบ้านเฮาอยู่เย็นเป็นสุขสุผู้สุคนเด้อ อยู่เย็นเป็นสุขสุผู้สุคน อยู่ดีมีแฮง ปกปักรักษาลูกหลานอีหยังพ่อใหญ่ก็ได้ ให้อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุขนำกัน สาธุ